วันนี้มาพบกับช่อง
แม่เบี้ย EP 2 คืนนี้รับประกันว่าแซ่บมากแน่นอนค่ะตามมาลุ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างชนะชนกับแม่ขลาเส้นบางๆระหว่างความรักกับศีลธรรมที่แฟนๆดูแล้วต้องลุ้นตามเลยล่ะค่ะอย่างฉากนี้ชนะชนบาดเจ็บและแม่ขลาก็มาทำแผลให้แต่แม้เกิดอาการเผลอไผลเผลอใจมีซีนหวานซึ้งกันเบาๆซึ่งเบื้องหลังทั้งเอสกันตพงศ์และดาวพิสารนาฏก็ขอโทษกันก่อนส่วนผู้กำกับพี่ผิงก็ติวเข้มเหมือนเดิมซึ่งมีอุปสรรคเล็กๆก็คืออากาศในเรือนไทยค่อนข้างร้อนอบอ้าวแต่ทั้งคู่ก็เต็มที่
น้ำปั่นอีกแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็วันนี้นะคะน้ำปั่นนะคะจะมีอะไรมาบอกน้ำปั่นได้เปลี่ยนช่องเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นช่องนะคะ ของน้ำปั่นน้ำปั่นเอาช่องจากพี่ ฟิลมานะคะ เอาช่องมาจากพี่ฟิลเนาะเห็นช่องพี่ฟิลมันแบบว่า เพราะๆดีก็เลยเอามานะคะแต่คือ น้องๆจะเห็นด้านบนนี้นะคะ ก็แบบว่า จะไม่มี แบบว่ามันจะไม่เหมือนพี่ฟิลนะคะไม่เชื่อดูนะคะ น่ารักพี่ฟิลนะคะก็จะเป็นแบบว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะ
แฟนๆชอบ
การแข่งขันวิตามินซี
เลยค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ แล้วถ้าของน้าป่อมันเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วของพี่ฟิวเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ แต่มันก็ยังสวยใช่ปะโอเค น้าปั่นบอกแค่นี้นะคะว่าน้าปั่นมีช่องใหม่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวน้าปั่นจะลองมากดเยอะๆดูนะคะว่า เมื่อกี้น้าปั่นแอบว่า กดเยอะๆแล้วมันก็ แบบว่าเป็นช่องแบบว่าคือช่องมันเป็นคือตอนนั้นน้ำปั่นทำช่องอื่นใช่ไหมแต่แล้วมันก็แบบ มันจะกลายเป็นแบบเป็นพี่ฟีป่ะ
และยังมีตัวละครสำคัญรุ่นพ่อรุ่นแม่ของแม่ขลาจะมาเจอทุกคนคืนนี้แล้วนะคะ
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่กลายนะคะเดี๋ยวมันจะกลายวันหลังหรือเปล่าไม่รู้นะ
บอกเลยว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาทั้งนิกภูธริศรับบทรังสรรค์คุณพ่อแสนเจ้าชู้ต้นเข็ดรุ่น
โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย